ซึ่งเรื่องของอาหารเนี่ยอิงว่าของประเทศไทยเองได้เปรียบค่ะแล้วก็สามารถดันเรื่องเป็น Soft Power ได้แน่นอน ดันเรื่องหมูกระทะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ แค่เป็น feel บอกว่าหมูกระทะเนี่ยคนก็เห็นแล้วว่ามันเป็นสามารถดึงคนมารวมกันได้นะคะแล้วก็อาหารจริงๆถ้าเราทำให้อร่อยขึ้นหรือว่าสะอาดขึ้นที่สามารถจะทำให้ชาวต่างชาติเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่เราเห็นเองเห็นของเกาหลีก็ตามหรือว่าญี่ปุ่นก็ตามเนี่ย สไตล์จิ้มจุ่มสไตล์ปิ้งย่างของเขาเนี่ยราคาสูงมากนะคะของเราเนี่ยราคาดีมากๆซึ่งสามารถเลี้ยงกันได้ทั้งหมู่บ้านเลยทีเดียวอันนี้ก็อยากสนับสนุนต่อว่าจริงๆเราก็มี Product ที่ดีมีวัฒนธรรมที่ดีอยู่แล้วอยู่ในมือซึ่งเรื่องของอาหารเนี่ยอิงว่าของประเทศไทยเองได้เปรียบค่ะแล้วก็สามารถดันเรื่องเป็น Soft Power ได้แน่นอนของจริงๆของประเทศไทยเนี่ยบางทียังไม่ดันแต่ว่าก็ไปไกลระดับโลกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นใน list มีอีกยาวค่ะไปแต่ละจังหวัดยังไงก็หมูกระทะเองเนี่ยของแต่ละจังหวัดก็มี signature ของมันไม่เหมือนกันด้วยอันนี้ก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งค่ะแล้วก็สามารถดึงหลายๆจังหวัดให้มาร่วมกันได้